งามเดสกลนคร ตาอ่อนซ้อนเขาผู้พานดาวคุ้มฝั่งน้องหามีตำนานเล่ากันมาแต่ชายตาพระธาตุเชิงชุมฮักษามวลประชาสกลนครพระธาตุเชิงชุมฮักษามวลประชาสกลนคร สะออนสาวผู้ไทยงามเอาลายไทยดาวอีสานทั้งจีนเวียดนามดินมันในพุทธธรรม ดินแดนงาม18อำเภอดินมันในพุทธธรรม ดินแดนงาม18อำเภอ งามแท้ ตา อ่อนซ้อน สกลนครบ้านเฮาเฮียนของเก่ายังฮักษา พังพรมีปิ้งไก่นิคมน้ำอูนมียางพาราอุทานไม้พันนานามังคำประกาศดินดำน้ำสูงดินดำน้ำสูง กุสุมานมีดอกกระเจียว เชิญมาเที่ยวโคกศรีสุพรรณปราสาทของโบราณ ย้อนตำนานสว่างแดนดิน พุทธบาทดินไฟกะลาให้มาบังกันไผได้ยินข้าวเมาหอมหวานน่ากินมานอนนี่ว่ามีปราดพื้นเมืองข้าวเมาหอมหวานน่ากินมานอนนี่ว่า มีปราดพื้นเมือง มีเรือเรื่องไหลเรือไฟพญาเต่าใหญ่เต่างอยเจริญสินน้ำบ่คอยใบแก้วอร่อยวาริชภูมิไปสวยงามจริงเชียวสาวโยยหัวยงยงอากาศอำนวย สวยงามจริงเชียว งามแท้ งามวัดป่า อำเภอพนานิคมพระธาตุภูเพชรคนเฝ้าบูชาคนนาแก้วงามเรืองค่าภูมิปัญญาผ้าลายมุก ทองคนนาแก้วงามเรื่องหาภูมิปัญญา ผ้าลายมุกทอง งามหนออำเภอเมืองงามเลือเรื่องประเพณีแห่ปราสาทผึ้งทุกปีงามอีหลีให้มาดูก้มกราบนมัสการพระใหญ่องค์แสนศักดิ์สิทธิ์นำสู่ตุ้มตอมลูกหลานแลดูสกลนครฮักแพงกันเด้อลูกหลานสกลนครสุมองสุบอ มาตุ้มโฮมกันเด้อ
ลำดับที่ 3 บริษัท Advanced Wireless Network จำกัดครับ บริษัท Advanced Wireless Network จำกัดหรือ AIS นะครับ AIS เห็นผู้บริหารมาแล้วนะครับ ลำดับต่อไปครับ ผม ท่านได้เตรียมพร้อมนะครับ บริษัทเจเบลจำกัดเครื่องดื่มกระทิงแดงและเครื่องดื่มโสมฮีโร่ครับ AIS มาแล้วนะครับ
เก็บไว้หน่อยที่การหยอกหลักเลข
จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงชุด กระถิน
ประเทศไทย ส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดสกลนคร ได้จัดงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งและแข่งเรือยาว ชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดสกลนครประจำปี 2567 ในระหว่างวันที่ 12 ถึง 17 ตุลาคม 2567 โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อแสดงความจงรักภักดี และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานถ้วยรางวัลการประกวดปราสาทผึ้งประยุกต์ และปราสาทผึ้งโบราณ 2. เพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีของจังหวัดสกลนคร และส่งเสริมให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการรักษาไว้ซึ่งศิลปวัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาอันดีงามของท้องถิ่น และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป 3. เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเผยแพร่งานประเพณีออกพรรษา แห่ปราสาทผึ้งของจังหวัดสกลนคร ให้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ 4. เพื่อแสดงถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดสกลนคร ที่รวมใจเป็นหนึ่งเดียวในการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับจังหวัดสกลนคร แสดงถึงความรักความสามัคคีและความภาคภูมิใจในแผ่นดินเกิดของตนเอง ในการจัดงานครั้งนี้ จังหวัดสกลนครได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศการประกวดปราสาทผึ้งประยุกต์ ปราสาทผึ้งโบ